โอ้ยเชี่ยน่ากลัว สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วคอนเทนต์วันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบไม่ใช่ทัวร์ park นะคอนเทนต์วันนี้จะเป็นแบบทดลองไหม
ทดลอง
เราจะทดลองอะไรวะเพื่อน
เราจะเอารองเท้าเนี่ยสองอันปกติสเก็ตมันกระโดดยากไงเวลาจะกระโดดต้อง ollie ไงเรารู้สึกมันยากไปเคยเห็นสกีไหมเราจะเอารองเท้าเนี้ยแปะเทปติดกาวไว้แล้วเราจะลองลองเอาไปเล่นดูว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมใน
ติดกาวติดเทป
park
เออมันจะเป็นไง
เอออยากรู้เหมือนกัน
แล้วแปะให้เหมือนสกีเลย
เออแต่ว่ามันน่าจะ ollie ง่ายอย่างน้องตากล้องเล่นไม่เป็นอาจจะเล่นได้
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำยังไงกำลังคิดวิธีอยู่ไม่รู้ว่าต้องใช้กาวอะไรติดด้วยแบบ
วิธีกัน ตอนนี้เรามีอุปกรณ์หนึ่งแล้วก็คือเทปเทปนี้
แต่อันเดียวน่าจะไม่อยู่ต้องมีกาวด้วย
ใช่เราคิดว่ามันน่าต้องใช้กาวหรืออาจจะต้องเจาะรูรองเท้าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
เราจะติด position ประมาณไหนดีวะจะอย่างนี้ตรงกลางหรือว่าจะ
แม่ กลางน็อตเปล่าเล่นแรมดีนะเว้ยกลางน็อตอะติดเป็นตัววี
หรอ มันจะเลี้ยวยากวะ
ไม่รู้อะ
แต่เราต้องใส่นี่ก่อนเปล่าใส่ล้อกระทะก่อนติดไปเดี๋ยวใส่น็อตไม่ได้ซวยโอ้ดีนะ
อันนี้
สมองอันแยบยลของกูมันคิดได้
ล้อทักไม่ใช่ของเรา
ยืมพี่ข้างร้านมาโรตีสเก็ตช็อป
ใช่ยืมมาใหม่อะ
ไปซื้อของกันได้ร้านนี้ใจดี
แผ่นที่เอเหมือน
ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมประกอบ
หมุนหมุนทำไม
นะ
หมุนทำไม
ให้มันดูเท่ไงนะหมุนไม่ได้เลย
ไม่
โอ้คุณที่ขัดผมทุกงานเลยนะ
อ่าไงประกอบเสร็จแล้ว
รองเท้าอยู่นี่ใช่
อันนี้คือไม่ใช้ grip tape นะเพราะว่ามันติดอยู่แล้วใช่
ใช่แต่ว่าถ้าเราหยอดกาวเนี่ย
น็อตเลยดิ
มันของเขาไง
ก็ถึงบอกไง
อ่าต้องเอานี้แปะก่อน
แปะเอาเดี๋ยว
แปะแบบปิดบังริ้วรอยเพื่อให้กาวไม่โดนน็อต
อ๋อเออแล้วค่อยหยอดกาวบนเทป
เออ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนแปะกาวเอาตรงไหนก่อนเนี่ยเพราะว่าขั้นตอนนี้มันพลาดไม่ได้แล้วไงมันจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับอืมตรงนี้แผ่นเนี่ยโอ้ยเข้ามือเข้ามือ ไหนลองงี้กันเฮ้ยเหนียวแน่นอยู่นะแต่ไม่น่าอยู่อะถ้าแบบเราขึ้นไป
ใช่แต่แน่มึงต้องหยอดตรงนี้แล้ว
เราไม่สามารถหยอดเยอะได้เพราะว่าเดี๋ยวมันซึมเข้าแบบ
น็อต
น็อต เดี๋ยวมันจะซวยเอา
อุ้ยเชี่ยมึงหยอดมีหรอไอ้สัตว์
กูกะไม่ถูกดิ ส่วนข้างนี้เอาไงเดแบบอย่างงี้ป่ะเนี่ยเพราะว่า tail เลยเพราะว่าปกติเรายืน tail อย่างเงี้ย
มันไม่เหมือนสโนว์บอร์ดอะดิถ้าเหมือนสโนว์บอร์ดมันต้องอยู่อย่างนี้ดิ
ไม่อยากให้มันตรงนั้น
เอ้าทำไมอะ
อย่างน้อยข้างเดียวก็พอแล้ว
ตอนเล่นมันต้องยืนอย่างนี้ตลอดเลยนะเว้ย
ก็ปกติเราก็ยืนอย่างนี้แล้วป่ะเวลาขึ้นไป
ไม่ใช่กูยืนอย่างนี้ถ้าถ่ายอะถ้า ollie เขายืนอย่างนี้โอ
เอ้ย้เชื่อมั่นดิต้องเชื่อมั่น
ย อ่ะอ่ะอ่ะ
เราเล่นได้อยู่แล้ว
หยอดเลยแล้วนะ
เอาแบบชโลมลงไปนะ
อืมอืม
เดียว
เฮ้ยพอแล้วอุ้ยแค่น้อยมึงใส่เยอะเกินไอ้สัตว์
<laughs> มันกะไม่ถูก
มันกะได้มึงไม่ยอมเทแบบค่อยๆอ่ะ
ผมนี่ไม่ชอบกินกาวเท่าไหร่
เหม็นเหรอครับ
แปลกๆ
ไปไงดีวะ มุกนี้ต้องไปไงดี
<laughs> เขาชอบดมอะไรอย่างงี้ว่าไป
ตอนแรกก็จะเล่นแหละเอ้ย
เฮ้ยนี่ เห็นผลทันตา
ได้ไหมแบบลองเฮ้ยกาวมันไหลกาวมันไหล
เอาเอามาจากไหนอ่ะ
กาวไรนี่กาวไร
ไม่รู้ไม่รู้
คลิปนี้แม่งดูเก้งๆกังๆเลย อาจจะดูไม่สวยนะแต่ว่าเน้นใช้งาน นะเสร็จแล้ว <laughs> แม่งดู
นะครับน้อง
แม่งดูกากๆเลย
ปัญหาคือมึงจะใส่รองเท้าได้หรือเปล่า
เออ ตอนติดกดซะแน่นเลย โอ้โหใส่ยากซะด้วยแต่ตีนคนอื่นน่าได้เพราะกูตีนใหญ่มาเฮ้ย โหอย่างแน่นอ่ะ
กระโดดดิกระโดด ไม่ไม่ไม่เท่อะ
โคตรลอย
เอาดิ
แม่งกระโดดโคตรลอย
เอาดิกระโดดมันกระโดดแบบไม่ต้องแป๊กเลยนี่หว่าเฮ้ย
เฮ้ยเราเราเข็นไปดิเราเข็น
เฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
กูเราเข็นไปดิแล้วกูจะกระโดด
เอ็นเดี๋ยวไปนะ
ไอ้เหี้ยมันเผลอมันเผลอแบ็คปาก โอ้ยอย่างลอย
สูงวะสูงวะ
สูง
สูงวะ
เออ โอ้โหอย่างลอยอะ
แต่กูอยากเห็นในกระจกว่ะ
ออลลี่โบน
เฮ้ยคนไม่เป็นก็เล่นได้เนี่ยลองดิกระโดดได้เรา
ไม่หงายเหรอพี่มันทรงตัวไม่ได้
ไม่แค่แค่กระโดดขึ้นไปกระโดดเหมือนแบบกระโดดที่พื้นอะกระโดดอย่างเงี้ย
ไม่กล้า
ลองดิลอง
กูมาได้ที่มา
ไม่ทิ่มไม่ทิ่ม
กระโดด เฮ้ยนี่ไงกระโดดขึ้น
ยังไงกระโดดสูงไหมกระโดดสูง
มันโดดมันทรงตัวไม่ได้อ่ะ
ได้ดิ
มาดิ เออ
เออนี่ไงคนไม่เป็นเล่น
ไอ้อย่างไรก็กระโดดขึ้นนะ
คนไม่เป็นเล่นได้แล้วเนี่ย
เออ ทำยังไงก็ได้ให้เคลื่อนแบงค์หน้า
กระโดดดิ
เฮ้ย
กระโดดต้องกระโดด
เฮ้ย
กระโดดได้มันกระโดดได้
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ลองกระโดดดิลองกระโดด
กลายกันดี
ตอนนี้ผมก็กำลังจะมูฟตัวไปที่ลานสเก็ต
โหมาก
ใช่แต่จริงๆบ้านเราก็มีนะลานสเก็ตอะ
ที่ทดลองนะ อันนี้อ่ะพี่
โรตีสเก็ตช็อป
เออมีอยู่
ไปซื้อของกันได้
ไปซื้อของกันได้
เวลาใครมาซื้อแผ่นสเก็ตหรืออะไรที่ร้านโรตีเนี่ย
ลองได้ test ได้
เออมันมีที่มันมีร้านให้เล่นไง
เนี่ย test ก่อนได้ใครที่ไม่เคยเล่นและอยากซื้อก็มาลองที่ก่อนนะเขามีให้ลองอยู่เผื่อลองแล้วอยากเล่นก็เลยซื้อเลย
ใช่มี มีอุปกรณ์ให้ลองเล่นด้วย
อืม แต่ถ้าลองแล้วไม่ซื้อก็โดนนะ
ใช่ โดนอะไรวะ
<laughs> ไม่ใช่หลอกหลอกหลอก
แต่มีแผ่นแบบมีแผ่น test ให้เล่นด้วยแบบ
มีหลายแผ่นเซิร์ฟสเก็ต
ยังไม่ต้องซื้อใช่ ก็เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดมีหมดเลย
แค่ไม่มี longboard ป่ะรู้สึก
longboard เหมือนเห็นมีอยู่นะแผ่นหนึ่งใช่ใช่
อ่ะอาจจะมีก็ได้ลองถามพี่ดูเขาครบวงจร
มาดูได้มาดูได้
อืมดูได้ไปเรา
แต่เราไปเจอกันที่นู่นกันไป
ไปนู่นน่ะ
มีเล่นอะไรก่อน
เขียนแบงค์น้อยหน่อย <laughs> ออกมา เฮ้ยมันถ่ายไม่ได้มันแปลกๆอ่ะ
ได้ คุณนึกว่าจะขึ้นไม่ได้แล้วเมื่อกี้
คือข้อเสียนะทุกคนตอนนี้มันถ่ายไม่ได้
ต้องมีคนช่วยเข็น
ต้องมีคนช่วยเข็น เร็วกว่านี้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 
พอใส่แล้วมันรู้สึกไม่ค่อยชินเลย
มันแปลกๆเว้ยเพราะมันไถไม่ได้ปกติเวลาเล่นสเก็ตเวลาควบคุมความเร็วมันจะอยู่ที่ขาไถใช่ไหมแบบว่าไถไปแล้วเราก็จะเบรกอย่างนี้ได้หรือว่าเราจะแบบลดความเร็วเวลากดอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันทำอะไรไม่ได้เลย
เออ ไอ้ยังไม่กล้า fifty บอดสไลด์บอดสไลด์
ลองดีไม่ฟัง หรือว่าอะไรยากกว่าที่นี่ว่ะ บอกแล้วมันยาก
ก็อันตราย
อันตรายกว่าสไลด์อ่ะ
ออกไซด์ backside
ทำแบบสามหกศูนย์อะ ก็ได้นะเว้ย มันแค่ใช้แรงเหวี่ยง เอ้ย เกือบได้เว้ยมึงเหวี่ยงดีได้เลยอะ
ยากอยู่
สามหกศูนย์นี่สามหกศูนย์
แผ่นแม่งติดตีนเกิน
สามหกศูนย์โชว์ไป เฮ้ยเฮ้ยโปเกิน
โอเค โอ้ยังเร็วอ่ะ แม่งไม่เร็วไม่รู้เป็นที่ลูกปืนหรือว่าอะไร
ได้อยู่วะ
frontside เหรอ
แต่มันต้องต้องลอยกว่านี้ มันไม่ค่อยแรงว่ะ
เออมัน ไม่รู้มันติดที่ลูกปืนหรือว่าอะไร
เฟี้ยวอยู่ปะ
ได้อยู่ อะไรดิ เออ โคตรเอาเล่นท่าอะไรง่ายไปหมดเลย เล่นได้หมดยกเว้น flip
อยากสามศูนย์อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันน่ากลัวอยู่นะตอนสามหกศูนย์นะ
เออ
มึงรู้สึกปวดขาปะ
รู้สึกมันเหมือนมันเกร็งขาสองข้างอ่ะ
เออ ใช่ถ่ายปกติไม่ค่อยเก่งนะแต่พอใส่นี่แม่งเหมือนเก่งอ่ะ
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวกู fifty นะมึงถ่ายเอา
โอ้โหเอาเลียวเนี่ยโคตรเอา
ไม่อยาก backside ว่ะ
backside เอาอ่ะ
เออ
เฮ้ยน่ากลัวอยู่นะเอาดิ อุ้ยอุ้ยเหี้ย กูตกใจเลย เมื่อกี้โน้ตมันชนเพราะเมื่อกี้มันออกมาแล้วหัวแผ่นมันชนก่อนลงซึ่งแบบถ้าเป็นปกติโคตรอันตราย โอ้ยใหญ่นะ นั่นโคตรอันตรายอ่ะ เพราะว่าความเร็วการไถเราไม่ได้นะ
มันช้า
ตอนนี้ผมก็จะไปลองเล่นแรมตัวยูไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้แค่ไหนนี่ตัวนี้ตัวนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกัน
โอ้
เหี้ยขึ้นยากจังวะ
ไอ้ยังทำไม่เป็น
กู ollie ขึ้นเนี่ย ปั๊มเลย มา
โอเค
Wait, ah, it's because it's the other side. Oh, it's because um I'm goofy.
อ๋อ
Yeah. Because I'm goofy, you know. This foot.
สวีทสวีท
Switch.
เอ้ย อ่า
Okay, no. If it was goofy, maybe.
Yeah, sweet.
Yeah, switch is hard.
Uh, you okay?
Yeah, it's okay.
You think it work?
I could do it, but it's just because it's on the other switch stance.
อ่า
It's weird.
Yeah.
But don't worry, you guys play. It's sick.
เราเจอข้อผิดพลาดแล้ว เราเล่นซ้ายนำไง
ใช่มันเป็นด้านเดียวกัน
เมื่อกี้เราเอาลองให้ฝรั่งเขาเล่นดูเขาเล่นขวานำแล้วพอเขาจะเล่นของเราจะยาก
ใช่เพราะเพราะว่า
มันเป็นด้านสวิตช์ไงด้านที่ไม่ถนัด แต่ก็เขาบอกว่าได้อยู่มันอยู่ แต่ว่าเขาเล่นเล่นไม่ถนัดต้องคนละด้าน
โอ้ยเชี่ยน่ากลัวโคตรน่ากลัวไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วปกติถ้าแบบมันรู้สึกว่ามันไม่ลงใช่ไหมมันจะถีบแผ่นออกแต่นี่กูถีบแผ่นออกแล้วมันไม่ออก
พลาด
โอ้ยโอ้แผลอ่าโอ้ยแผลแตกโอ้ดูโอ้นี่มันมีแผลอยู่โอ้ยเอามือค้ำด้วยอ๋อเจ็บไม่ใช่เจ็บแบบทรมาน
มีความสุขอะเห็นคนล้มแล้วมีความสุข
ไอ้ที่มันเจ็บจนหายใจไม่ออก
นี่เราถ่ายมาไม่มีคนอะเพราะนั้นมีคนแล้วเราขวางเขายับเลย
ก็จบแล้วคอนเทนต์เรา
กลับบ้าน
แต่ว่า <laughs> ว่าทารุโดผมว่ากะเล่นอีกสักท่าสักหน่อยถ่ายลง story ไอ จี เงี้ยทำเออทำ
แอ๊กแอ๊กเหรอ
act เท่ๆหน่อย
เล่นปกติไม่ได้ต้องใช้อันนี้
<laughs> พวก backside air frontside air เงี้ยแบบปกติเล่นไม่ค่อยได้แต่พอใส่เนี่ยแบบ
เออ
feeling ตอนแบบ
มา
backside air โคตรดีอ่ะ
มันไม่ต้องออกแรงกระโดดไงแต่ก็เหนื่อยกว่าเดิมเพราะมันใช้สองขา
ใช่มันเหนื่อย
ปกติเรากระโดดเราใช้ขาเดียวไง
เก่งมันเก่งเยอะแล้วมันเหนื่อยแต่ตอนกระโดดตอนทำอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบว่ามันทำง่ายง่ายมากแล้วตอนนี้ก็เหมือนพื้นรองเท้าหลุดติดกับแผ่นปะ
ง่ายมันทำง่าย เออ
กาวมันดึงไปเนี่ยเห็นไหมมันขาดแต่ก็ไม่แย่ตอนแรกเรานึกว่าคอนเทนต์นี้มันจะแบบว่าเหมือนจะไม่ค่อยสนุกเพราะ
แต่สนุกว่ะ
เพราะไม่ค่อยมีอะไร
มันสนุกเพราะเราเล่นนั่นแหละ
เออแต่พอเราเอามาเล่นแม่งโคตรมัน
อืม
<laughs> แม่งมันอะบอกไม่ถูกก็ถ้าใครจะเอาไปลองเล่นนะก็ลองได้แต่ว่า
แต่อันตราย
มีเพื่อนมีเพื่อนคอยอยู่ด้วยเดี๋ยวนะ
งั้น ไม่แนะนำคนเล่นใหม่ดีกว่าแนะนำคนที่เล่นเป็นอยู่แล้วดีกว่าเพราะว่าคนเล่นใหม่ก็มันพอเล่นได้ได้
เออ จริง
feel แต่ว่าพอคนเล่นใหม่มันควบคุมไม่เป็นอ่ะ
ใช่อย่างแบบตอนสมมติผมกระโดด frontside เงี้ยแล้วมันจะล้มอะถ้าคนเล่นใหม่คือน่าจะทรงตัวไม่เป็นแต่
น่าจะล้ม
แต่พอคนที่เคยเล่นมาก่อนมันก็จะแบบพอพอแบบยืนอยู่ได้
เพราะว่าบอร์ดนี่มันจะติดกับตัวเราเลยติดที่เท้าไปเลยมันจะล้มทั้งอันมันเอาอะไรค้ำไม่ได้
ใช่ อืมถ้าเป็นคนเล่นใหม่ผมว่ามันอันตรายแบบมันทำขาพลิกทำล้มได้อย่างเมื่อกี้ผมแบบที่กระโดดขึ้นไปแล้วล้มอะแล้วแผลมันกระแทกปกติถ้าล้มผมก็จะเอาขาแบบว่ายันไว้แต่คราวนี้มันขามันยันไม่ได้เพราะมันติดอยู่กับแผ่นก็เลยเอามือค้ำแล้วแผลเนี่ยมันก็เลยแบบลงไปกระแทกกลายว่าพอแผลจะหายมันกลับมาช้ำอีก
เตะแผ่นออกไม่ได้ ใครอยากดูภาคสองก็คอมเมนต์มากัน
เออถ้า
ภาคสองเราอาจจะโมให้ดีกว่านี้
ใช่ภาคสองอะ
อาจจะเอาน็อตยิงรองเท้าเลยด้วยซ้ำ
ใช่
คิดว่ายิงได้นะสว่านมาเจาะเพราะว่า
ได้เนี่ยก็
อยู่ไม่รู้อยู่ป่ะ
แต่ว่าติดกาวก็ดีนะแต่ว่าหาอะไรมาติดขอบให้มันดีนะไม่ไม่ติดแบบง่อยๆ <laughs> ยังถือว่ารองเท้ากับแผ่นยังไม่พังนะ
ยิงใช้ได้ต่อนะพูดถึง
ถ้าใครอยากได้คอมเมนต์นะคอมเมนต์ขอได้นะ
เอา เอาไอ้นี่ไปขูดได้แน่เนี่ยไอ้พวกแบบไฟแช็กมาลนก็ออกแล้ว
ใช่แผ่นยังเล่นดีเลยนะแค่แบบมันมีร้าวนิดหน่อย
ไม่ ถ้ากูจะเล่นแผ่นนี้
เอาเอาก็เผื่อใครอยากได้ก็คอมเมนต์เอา
ไม่ให้
เอาไม่ให้
เอาแผ่นกูไว้อันนั้นนะอมน้ำไหม
โอเคก็ ลองคอมเมนต์ดูก่อน <laughs> เพราะว่าคลิปไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ